สวัสดีค่ะบริษัทอรดาค่ะ สะกดยังไงเหรอคะ ได้เลยค่ะ โอนะคะ โอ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 ยน่ากลัวจังเลยค่ะ อ๋อเปล่าค่ะซ้อมร้องเพลงเฉยๆค่ะ อุ้ยอย่าไปกลัวค่ะ ถ้าเกิดกู้กับเจ้าหน้าที่ที่อรดานะคะ กู้ผ่านแน่นอนค่ะทักมาปรึกษาเลยไหมคะ อ๋อยังนะคะตัวต่อไปนะคะ ตัว R ค่ะอายอย
อย่อย
ค่ะ อ๋อเผอิญแบบมันใกล้เที่ยงแล้วอะค่ะ ก็เลยแบบผิวนิดนึงเออเที่ยงนี้กินอะไรดีอะคะ เออที่เซ็นทรัลนครปฐมก็น่าจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือเออเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่า อ๋อตัวต่อไปเหรอคะ ตัว R ค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา ขอให้วันนี้มียอดจอง10หลังด้วยเถิดสาธุอ๋ออ๋อเปล่าค่ะเปล่าค่ะ อธิษฐานกับตัวเองเฉยๆค่ะ ตัวต่อไปเหรอคะ ตัว A ค่ะ A Apple มะละกอกล้วยส้มค่ะ อ๋อ อยากให้กินผลไม้เยอะๆค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เป็นห่วงค่ะ ตัวต่อไปเหรอคะ Dog or Cat ค่ะเอ้ยไม่ได้ถามค่ะเผอิญว่านึกถึงน้องหมาที่บ้านนะคะ รักเขาค่ะ ก็เลยแบบคิดถึงอ๋อ ที่โครงการมี Dog Park นี่นา ที่โครงการ GRAND DECO นครปฐมเออเดี๋ยวขอกลับไป เอาน้องหมาไปมาเล่นที่นี่แป๊บหนึ่งได้ไหมคะอ๋อคุยให้จบก่อนเหรอคะอ๋อได้ค่ะได้ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัว A ค่ะ A สุภชัยค่ะเออเออรีบรีบมานะคะเผื่อแบบครั้งหน้าเราไม่ได้เจอกันน่าเสียดายแย่เลย ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นแบบจัดเต็มมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นส่วนกลางฟรี 10 ปี แล้วก็จองเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นเองค่ะ ฮะ ไม่ได้หมายถึงอรดานี้เหรอคะ ไม่ได้หมายถึงอรดาที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรโครงการ GRAND DECO นครปฐม GRAND DECO ศาลายา The Deco บางนา ไม่ได้หมายถึงอันนี้เหรอคะ ฮะ วางสายไปแล้ว